มันกันต่อเนื่องครับกับรายการการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Thailand สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สาม ที่จัดขึ้นที่สนามมาตรฐานระดับโลก ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสนามนี้ครับจะรู้สึกว่าคึกคักเป็นพิเศษครับเมื่อมีแฟนๆ มาส่งกำลังใจเชียร์เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับ นักแข่งจาก Toyota Racing Star Team นำทีมโดยรุ่นพี่อย่างปังปอนอัครวุฒิที่ลงแข่งในรุ่น Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race และนักแข่งสาวสุดสวยครับมิยาพิชชาทองเจือครับที่ลงแข่งในรุ่น Yaris Ativ Lady One Make Race และคนนี้อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองครับเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆ ได้ไม่น้อยเลยนะครับปายปายโอริโอที่ลงแข่งโดยใช้รถ Yaris One Make Race Carbon Neutral Fuel รถแข่งเชื้อเพลิงพลังงานทางเลือกครับเข้าร่วมแข่งขันในศึกนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับว่าผลงานของทั้งสามท่านในสนามนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ในสนามนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ที่ได้จับรถตัวเองกับสนามนี้จริงๆครับเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ลองก็โดยรวมจริงๆเจอปัญหาตั้งแต่ซ้อมแรกครับยันซ้อมสามเลยแต่ว่าก็แก้ปัญหาได้ในทุกๆซ้อมครับผมซึ่งเวลาก็ออกมาได้ค่อนข้างโอเคครับผมพอใจทุกอย่างแล้วก็พอ race เนี่ยก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นบางอย่างที่แบบเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผมใช้คำนี้เลยแล้วพอกลับมาก็ด้วยความโชคดีก็ได้อันดับที่ห้าด้วยครับผมเพราะฉะนั้นก็ขึ้นโพเดียมครับผม
ค่ะจริงๆแบบความรู้สึกเวลาขับก็คือเปรียบเทียบเหมือนน้ำมันปกติเด๊ะๆเลยค่ะก็คือความเร็วเท่ากันแล้วก็การออกตัวเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าแบบที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาแบบเอาน้ำมันใส่ใส่เขาเรียกอะไรใส่คอนเทนเนอร์ใสๆจะเห็นค่ะว่าอันที่หนูใช้ก็คือ Carbon Neutral Fuel มันจะแบบเป็นสีใสเลยค่ะส่วนน้ำมันแบบที่พี่ปอนขับตอนนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะอันนี้ก็คือปลอดปลอดภัยต่อธรรมชาติมากๆค่ะสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลงานสนามนี้ก็จริงๆขึ้นไปได้ที่สี่ค่ะ แต่ว่ามีหลุดตรงนู้นนิดหน่อย แล้วก็กลับมาได้แต่ว่ายางแตกค่ะ <laughs> ก็เลยไปจอดอยู่ตรงนู้นยังไม่จบค่ะ ใช่ สนามหน้าเอาใหม่
ครับผมปายปายโอริโอนะครับ ก็ขับในรุ่น Yaris One Make Race ครับผม หมายเลข เก้าสิบห้า ผลงานวันนี้เราก็ถือว่ามาสนามนี้ครั้งแรก แล้วก็เห็นลายสนามครั้งแรกในชีวิตของเราเลย เราก็เลยแบบตกใจทีแรกจำลายสนามก็ไม่ได้ เกียร์ก็ยังเข้า แต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยความที่เราซ้อมไปก่อน สาม รอบ แล้วรอบรอบ qualify อีกเป็น สี่ รอบ แล้วก็รอบจริงเราก็เลยแบบเป๊ะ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 ถามว่ามันมันมันก็ชนะใจตัวเองมากๆครับ ถ้าถ้าในแบบของไปก็คือมันมันก็ยากตามตามที่เราขับเกียร์ออโต้มา แล้วคราวนี้เราได้มาขับเกียร์ manual มันก็เลยดูยากปกติอ่าสนามระดับโลก เราก็เลยแบบตื่นเต้นไปกว่าเดิมอีกใช่
ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม Toyota Gazoo Racing Thailand นะครับผมในรุ่นของ Altis หรือว่า Yaris หรือว่า Yaris Ativ ก็ตามนะครับผมฝากเชียร์พวกเราทั้งสามคนด้วยในสนามหน้านะครับผมเชียงใหม่ครับผมเจอกันวันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ
รับกับครับอุ้ยรับจบสวยอ่ะ